อือหือเข้มข้น
ให้ใช้วิปครีมครึ่งหนึ่งลืม เอากระเทียมออกก่อนเอาปลาลงในกระทะที่ต้มเส้นはい、こんにちは。สวัสดีครับ ผมเชฟโชครับ
นกโกะค่ะ
วันนี้จะมาทำคาร์โบนาร่าครับ
ค่ะ แล้ววันนี้เชฟก็จะมาสอนคาโบนาร่าในสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ แบบที่มีครีมค่ะ
แล้วก็วิธีทำง่ายๆสำหรับคนที่ไม่เก่งครับ
ค่ะ ส่วนคำว่าคาโบนาร่านะคะ จริงๆแล้วมันมาจากภาษาอิตาลีที่เรียกว่าคาโบนาโร
อืม
โดยมันแปลมันแปลว่าเป็นคนเผาถ่านนะคะ ซึ่งมันเป็นพาสต้าที่เขา image มาจากพาสต้าของคนเผาถ่าน ก็คือมันจะมีพริกไทยดำโรยข้างบนใช่ไหมคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันก็จะ image คล้ายๆกับที่ผงถ่านมันกระเด็นปลิวไปติดบนพาสต้านั่นเองค่ะ
ใช่
แล้วก่อนที่จะไปทำนะคะ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้พวกเราด้วยค่ะ
โอเคไปทำกันเลย
เย้
อันนี้เป็นส่วนผสมทั้งหมดนะครับ พาสต้าอะไรก็ได้ ผมใช้ลิงกุยเน่ครับ เบคอน หัวหอมใหญ่ไม่ใส่ก็ได้ครับ วิปครีม ไข่แดง พาร์เมซานชีส กระเทียมปอกเปลือก น้ำมันมะกอก พริกไทยดำครับ หัวหอมเอาใบงอกออก ไม่อร่อยครับ สับประมาณห้ามิล เบคอนหั่นขนาดตามชอบ กระเทียมทุบ ผสมซอสครับ ใส่ไข่แดงลงในวิปครีม ชีส ชีสใส่เยอะๆอร่อยครับห้ามงก พริกไทยดำตามชอบ คนผสมกัน ถ้าอยากได้ซอสที่ไม่ข้นมากให้ใช้วิปครีมครึ่งหนึ่งนมครึ่งหนึ่งแทน ต้มเส้นพาสต้า ใส่เกลือหนึ่งเปอร์เซ็นต์คนน้ำต้มนะครับ ต้มทำเวลาที่ระบุไว้ข้างห่อ อันนี้ผมใช้ยี่ห้อดิเจโก ใช้อะไรก็ได้ตามชอบครับพาสต้าเส้นสั้นก็ได้ครับ ต้มพาสต้าไม่ต้องเดือดจัด ประมาณนี้พอครับ ไม่งั้นน้ำระเหยอยู่ไปจะเค็ม คอยขยับบ้างไม่ให้ติดกัน ระหว่างนั้น ใส่น้ำมันมะกอกในกระทะ เอียงกระทะ พาสต้าต้องใส่น้ำมันมะกอกเยอะๆครับ ใส่กระเทียมกับเบคอนในน้ำมัน ไฟกลาง เสียงชาหน่อยๆแล้วเบาไฟ ค่อยๆให้น้ำมันเบคอนออกมา และกลิ่นกระเทียมซึมลงน้ำมัน ประมาณนี้แล้วใส่หัวหอม ไฟกลาง ตั้งกระทะครับ ผัด ลืม เอากระเทียมออกก่อนใส่หัวหอมนะครับ หอมสีใส่แล้วเอาลง คนที่มีเตาเดียวให้ทำถึงขั้นตอนนี้ แล้วค่อยต้มเส้นครับ วางบนผ้าเปียกแบบนี้จะเย็นเร็วขึ้นครับ เส้นได้แล้ว เอาขึ้นใส่กระชอนสะเด็ดน้ำ เอาผ้าลงในกระทะที่ต้มเส้น ไฟอ่อน วางชามลงไป ใส่เส้น ใส่ซอสลงไป เครื่องที่ผัดไว้ คนผสม ให้ไข่แดงค่อยๆสุกจากการถึง ถ้าใช้กระทะโดนไฟโดยตรง บางทีไข่จะสุกเกินไปจนเป็นไข่ข้น ถ้าวิธีนี้ก็จะไม่เฟล ร้านทำอาหารบางที่ก็ทำแบบนี้ครับ คนประมาณนี้ใช้ได้ครับ จัดจานกันครับ สุดท้ายโรยพริกไทยดำคาร์โบนาร่าได้แล้วครับ
อือหือเข้มข้น
はい、どうぞ。
いただきます。
はい。
อืม
何？
เข้มข้น
เข้มข้น
อืม เข้มข้นมาก ข้นคลักๆ แบบว่าชีส ครีม เข้มข้นจริงๆ ถ้าใครชอบพาสต้าแบบว่า creamy creamy นะคะ เข้มข้น อันนี้ใช่เลย
うん。
รับรองเป๊ะ แต่ว่าให้ลืมเรื่องแคลอรี่ไปก่อนนะ <laughs> เอ้ยแต่อร่อยอ่ะ เข้มข้นอ่ะ
うん。
อะไรคะ
いただきます。いただきます。
กิน
うん。
ไหนคะ
美味しい美味しい。
อร่อยเนาะ
อร่อย カロリー高いけど。
อืม <laughs> ไดเอทตัว明日から
オッケー。
<laughs> เข้มข้นหอมมันต้องโดน
うん。オッケー ทุกคนลองทำดูนะครับ
ค่ะ แล้วถ้าทำแล้วส่งการบ้านได้ที่เพจ Facebook Chef Sho นะคะ
ขอบคุณครับありがとうございました。
ありがとうございました。
バイバーイ。
บ๊ายบา ย。